สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับหวยแม่มานนะคะ หวยแม่มาน หวยแม่มานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มานได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ ได้ให้หวยกับพี่กับน้องแม่นๆ เด้อค่ะเด้อ เมื่อวานปังอย่างคักนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิมาต่อที่หวยฮานอยนะคะ นอยรอบปกติพิเศษ ปกติพิเศษ VIP นะคะ วันที่ 25 เนาะ ประจำวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ ก่อนอื่นที่เฮาสิไปตำนอยมื้อนี้นะคะ อยากจะเสนอตำรวมเมื่อวาน ตำแซ่บแฮงครกแตก เปร่งเปร่งปังเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนะคะ แม่มานกรี๊ดจนว่าคอแตก <laughs> นี่นะคะ หวยแม่มานเมื่อวานนะคะ เข้าหมดทุกโตพี่น้อง เข้าคักเข้าแน่ เข้าคักเข้าแน่ อันนี้นะคะ เลขธูปนะคะ เมื่อวานนะคะ อันนี้เลขธูปของแม่มานเนาะ 06 เข้าพิเศษ 06 เข้าพิเศษ เลขธูปนะคะนี่ แล้วก็ 56 56 เข้าปกติบน 06 พิเศษล่าง อ่ะ เมื่อวานเข้าทั้งเลขธูปนะคะ เมื่อวานเลขเข้าทั้งเลขธูปทั้งเลขหวยชุดนะคะ หวยชุดใบสีขาวนะคะ นะคะ รอบปกติเมื่อวานนะคะ รอบปกติเข้าสามตัวตรงๆ สามตัวตรงๆ ตรงเป๊ะๆ ค่ะ เข้าแตกสามตัวตรงๆ นะคะ 658 นะคะ เมื่อวานเลขชุดสามตัวนี่ เมื่อวานเลขชุดสามตัวนี่ เข้าหมดทุกตัวนะคะพี่น้อง เข้าหมด เข้าหมดทุกตัวนะคะ ปกติเข้าสามตัวแตกนะคะ รอบปกติเข้าสามตัวแปด แล้วก็รอบพิเศษเข้า 06 ล่างนะคะ เข้า 06 ล่าง แล้วก็สามตัวตัวนี้นะคะ แล้วก็รอบ VIP เข้า 51 นะคะ เลขชุดสามตัวตัวนี้เข้าทั้งรอบ VIP แล้วเข้ารอบปกตินะคะ 56 บนนะคะ เลขชุดสามตัวเมื่อวานนี้แตกหมดทุกตัว แตกคักแตกแน่อีหลี เนี่ย แม่มานรวยนะคะเมื่อวาน <laughs> บ่รู้ว่า FC ท่านไหนรวยกับแม่มานบ่ แต่ว่าแม่มานรวยค่ะ ได้ค่านมอยู่ค่ะเมื่อวานนี้ รวยเลยค่ะ แล้วก็พ่อนะคะ พ่อหวยน้อยนะคะ แตกทั้งปกติพิเศษ VIP แตกคักแตกแน่พี่น้อง ปกติพิเศษ VIP เลขสามตัว ชุดสามตัวนี่แตกหมดทุกชุดเลยเมื่อวานนี้ วันพ่อนี่ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ มาลุ้นหวยน้อย เอ้ย หวยลาวนะคะ มาลุ้นหวยลาว แตกหวยลาวอีกพี่น้อง แตกหวยลาวทั้งบนทั้งล่าง 28 บน เข้า 28 บน รอบลาวนะคะ ลาวเด้อ ลาว เข้า 28 บน เข้า 01 โดยที่บ่ต้องตัดเลยนี่ ตัวเจาะด้วย ตัวเจาะอีกต่างหาก 01 ล่างลาว สรุปแล้วเมื่อวานแตกคักแตกแน่อีหลีพี่น้อง เอาให้เห็นเต็มๆ เมื่อวานชุดตัวนี้แตกคักอีหลี แม่มานขนลุกเลยพี่น้อง แม่มานแตกคักจนว่าแม่มานขนลุก จนว่าแม่มานเสียงแหบ กรี๊ดคักกรี๊ดแน่ จนเพื่อนข้างบ้านตกใจว่าเกิดอิหยังขึ้น มันแตกคักอีหลีเด้พี่น้องเบิ่ง แตกฮอดเลขธูปบนล่าง พิเศษ บ่แม่นพิเศษ ปกติ VIP ลาว แตกลาวบนล่าง แตกลาวบนล่าง เนี่ย แตกล่างพิเศษ แตกฮานอยบนล่างอีกต่างหาก แถมแตกสามโตอีกต่างหากนี่ บ่ต้องเว้าหลาย เจ็บคอ เจ็บแล้ว เจ็บคอแล้วเมื่อวาน เราไปต่อกันที่วันนี้เลย วันที่ 25 อันนี้วันที่ 24 เด้อ วันที่ 24 นะคะ มาเบิ่งค่ะว่าวันที่ 25 นี่แม่มานได้โตใดมาฝากพี่ฝากน้อง ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มานด้วยค่ะ แม่มานให้แนวทางฟรีนะคะ แนวทางฟรีๆ แล้วก็แม่มานขอเพียงแค่บุญนะคะ ช่วยทำบุญกับแม่มานโดยการแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อว่างวดหน้าเฮาสิมีโชคหมู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็มีอัน FC นะคะ เพิ่นถืกหวยกับแม่มานดุนะคะ เพิ่นถามว่าแม่มานอยากให้ค่าขนม อยากให้ค่านมลูกแหม เสียจั่งใด แม่มานก็ต้องขอบคุณหลายๆ นะคะ อันนี้แม่มานบ่ได้บังคับนะคะ ถ้าผู้ใดถูกหวยกับแม่มาน อยากเฮ็ดบุญ อยากเฮ็ดบุญ อยากให้ค่านมลูกแม่มาน แม่มานก็ได้แปะเลขบัญชีไว้อยู่ใต้คอมเมนต์คลิปนั้นนะคะ ทุกๆ คลิปนะคะ โอนได้นะคะ 5 บาท 10 บาทค่านมนะคะ อันนี้บ่บังคับเด้อ แต่ว่าถ้าไผอยากถืกงวดหน้า อยากมีโชคหมู่ร่วมกันครั้งหน้า ถูกต่อครั้งหน้า ก็ทำบุญกับแม่มานได้นะคะ 5 บาท 10 บาทค่าขนมนะคะ เอาละนะคะ งวดประจำวันที่ 5 นะคะ นอย มัดรวมนะคะ ปกติพิเศษ VIP หวยแม่มาน YouTube ช่อง 79 นำโชคนะคะ วันนี้วันที่ 5 ฟันที่ 5 กับ 1 ฟันที่ 5 กับ 1 ถ้าเห็น 5 จังซี่ แสดงว่า เลขฟันเลขรูดต้องมาแล้ว ผู้ใดมักเลขกัน สายรูดสายฟันนี่สิเล่นหวยแม่มานง่ายเด้อค่ะ 1 นี่รู้เลยว่าต้องเป็นเลขชุด 3 ตัว ถ้าผู้ใดที่เป็น FC ประจำของแม่มานนะจะรู้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ แม่มานจะจัดเลยค่ะ โอ้ ปากกาก็บ่ออก นี่แหละ มื้อวานก็เป็นแบบนี้แหละ ปากกาบ่ออก แม่มานบอกว่าสิออกเข้าคักๆ แน่นอนเลยนี่ ถ้าปากกาบ่ออกแบบนี้ มันต้องเข้าเต็มๆ มันต้องเข้าอีกแล้ว <laughs> ตัวแรก 52 ตัวที่สอง 54 54 นะคะ สายหลุดด้วยค่ะ สายหลุด 53 57 51 58 กัน วิแม่มานกัน 59 กับ 50 เจาะนะคะ แล้วก็ตัวเจาะ เจาะที่แม่มานมักนะคะ ที่คิดว่านะคะ มันต้องเข้านะคะ เปอร์เซ็นต์สูงนะคะ เปอร์เซ็นต์สูงคือ 56 กับ 53 เฮ้ย ไม่ใช่ 56 กับ 56 53 ให้ตรงนี้แล้วนี่ เออ อ่ะ ขออภัยค่ะ 56 เจาะตัวเดียว 56 ให้ไปก็หลงเอง ให้เองหลงเองนะคะ แล้วก็เลขสามตัวนะคะ สามตัวแดงๆ นะคะ สามตัวแดงๆ เลขสามตัวแดงๆ เมื่อวานเข้าเลขสามตัวหมดทั้งสาม หมดทั้งชุดเลย สามชุดเลย 319 นะคะ 716 ระวัง 9 กระดกเป็น 6 ระวัง 6 กระดกเป็น 9 ด้วยค่ะพี่น้อง ตัวสุดท้ายนะคะ 214 สำหรับคนงบน้อยนะคะ ให้เน้น 3 ตัว หรือว่าจะเน้น 2 ตัวก็ได้นะคะ บ่ต้องเล่นทุกตัวนะคะ เอาเฉพาะตัวที่มักเนาะ คนงบหน่อยก็เอาเจาะนะคะ เล่นเจาะเลยนี่ เล่นเจาะอย่างเดียวไปเลย ตัวเดียวเลยนี่ ผู้ใดงบหน่อยนี่ คนงบน้อยเน้นเจาะเลยค่ะ ส่วนคนที่มีงบมากนะคะ โอกาสเข้าสูงนะคะ ให้ตัดเล่นด้วยนะคะ เลข 3 ตัวตัดเล่นด้วยนะคะ แล้วก็จ่ายโตแต่จักหน่อยนะคะ ตัวละ 5 บาท 10 บาทกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ กันไว้ เลข 3 ตัวแม่มานเข้าบ่อยมากนะคะ 2 ตัวเขาดูกันด้วยค่ะ อันนี้คือหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 5 นะคะ ห้างวดติดพี่น้อง ให้มาห้ามื้อ เข้าทั้งห้ามื้อนะคะ มื้อนี้ละจะเป็นมื้อที่ 6 นะคะ เนี่ยแหละค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเอาบุญกับแม่มานนะคะ เพื่อว่าเฮาจะมีโชคร่วมกันอีกงวดหน้านะคะ ถ้าผู้ใดถูกอยากกลับมาเฮ็ดบุญกับแม่มานโดยการให้ค่านมลูก 5 บาท 10 บาทโอนได้นะคะ เลขบัญชีอยู่ใต้คอมเมนต์คลิปนะคะ อันนี้แม่มานบ่ได้บังคับนะคะ จะโอนก็ได้บ่โอนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากสบายใจ อยากได้บุญกับแม่มาน อยากถืกครั้งต่อไปก็เฮ็ดบุญกับแม่มานได้นะคะ ก็งวดนี้ก็ขอให้ FC ของแม่มานที่น่ารักของแม่มานปังๆ คือเมื่อวานอีกรอบนะคะ เข้าทั้งสามโตนะคะ เข้าบนล่างอีกนะคะ สาธุ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ